มาดู หอชมเมืองที่ไหนเอ่ย ขึ้นฟรีมีแอร์ ทุกชั้น แถมมีห้องน้ำ บรรยากาศดีมากเลย ไม่ใช่หอชมเมืองที่สุพรรณบุรีหรือมุกดาหาร นี้เรามาถึงหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการปากน้ำ และบนตึก หอชมเมืองชั้นที่ ยี่สิบห้า มีห้องที่ว่าด้วยเรื่องของใจ มีรูปของ พระเกจิอาจารย์ดังๆในประวัติศาสตร์ ทั้งที่เป็นของจังหวัดสมุทรปราการเอง เริ่มถึงที่พวกเรารู้จักกันเช่นเนี่ยหลวงตามหาบัว ผู้ที่ทำเนี่ยมีฝีมือสูงมากเพราะว่า เรียกว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนกับตัวจริงนี่หลวงปู่มั่น นะ นี่ครูบาศรีวิชัย กินเจเรากินเจตามท่านนะ หลวงปู่ทวดนะ โอ้ดูแต่เหมือนมากเลยอะนะ หลวงปู่โตหลวงพ่อโต นะ โอ้โหนะ หลวงพ่อพรหม อันนี้ก็คือ หลวงพ่อสดหลวงพ่อสดและสุดท้ายหลวงพ่อคูณ นะครับมีโอกาสแวะมาเยี่ยมนะครับขึ้นฟรี แอร์ทั้งตึก มีของฝากของที่ระลึกด้วยโอ้คนขึ้นมาคึกคักมากเลย โอ้แล้วก็ทำได้ดีน่าเคารพบูชามากเลยนะครับ จะขึ้นมา รับพลังจากท่านก็ยิ่งดีเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นยังมีอีกตั้งหลายองค์ใครมีโอกาสขึ้นมานะครับ ที่ หอกลางเมือง สมุทรปราการ แล้วเหมือนมากเลยเนี่ยโหนี่หลวงพ่อลีเนี่ย นะหลวงพ่อลีเนี่ยวัดอโศการาม และยังอีกตั้งหลายหลายท่านที่เราไม่รู้จัก โหรูปทรงแกะปั้นนี่เหมือนเป๊ะเลย นี่ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่กระจกไม่ต้องใส่แก้วเลยอ่ะ เข้าใกล้สัมผัสรับพลังเต็มๆเลย ขอบคุณผู้สร้างนะครับ